สวัสดีครับผมช่างโก API นะครับ วันนี้เราก็จะมา ตอบปัญหานะครับสำหรับช่างหลายคนที่มีข้อสงสัยนะครับเกี่ยวกับเวอร์ชันของรถหรือ step ของรถนะครับวันนี้ผมมีเทคนิคง่ายๆนะครับเบื้องต้นให้เราดูว่าตรงไหนเป็นเวอร์ชัน4นะครับตรงไหนเป็นเวอร์ชัน3นะครับเพราะว่าช่างบางคนเนี่ยไม่รู้ว่าตรงไหนเป็นเวอร์ชัน3และเวอร์ชัน4นะครับผลที่ตามมาก็คือว่า1นะครับคุณอาจจะเลือกฟังก์ชันไม่ถูกในการใช้ด็อกเตอร์ของ API นะครับ2นะครับคุณอาจจะสั่ง product นะครับไม่ตรงตามตัวรถนะครับที่คุณต้องการนะครับอันดับแรกเลย นะครับผมก็จะมาเล่าถึงว่านะครับ step รถหรือเวอร์ชันรถเนี่ยนะครับ ถูกเรียกมาจากไหนนะครับ step และเวอร์ชันรถนะครับ Honda นะครับได้แบ่ง เวอร์ชันรถในการพัฒนานะครับขึ้นมาเรื่อยๆนะครับตามปีและการผลิตของรถจักรยานยนต์ของ Honda เองนะครับ รถเนี่ยถูกแบ่งเป็นปีนะครับถูกแบ่งเป็นปีการผลิตวิธีง่ายๆนะครับของเคล็ดลับในการเลือกนะครับหรือการวิเคราะห์นะครับ ผมเริ่มจากรถ นะครับการวิเคราะห์ของ การพัฒนาของ Step 2หรือเวอร์ชัน2ของ Honda นะครับให้ทุกคนดูที่เรือนก่อน นะครับชุดเรือนเร่ง นะครับลักษณะของเรือนเร่งนะครับเวอร์ชัน2และเวอร์ชัน3จะมีลักษณะเหมือนกัน นะครับผมย้ำนะครับเวอร์ชัน2และเวอร์ชัน3มีลักษณะเหมือนกันนะครับแต่เรือนเร่งนะครับ ในเวอร์ชัน2ในเวอร์ชัน2และเวอร์ชัน3นะครับ จะถูกแบ่งแยกออกไปเป็นรถ automatic กับรถเกียร์ นะครับผม จะให้ทุกคนดูในเรื่องของรถเกียร์ก่อน นะครับรถเกียร์นะครับลักษณะนะครับ ความยาวเนี่ยนะครับจะยาวกว่ารถเวอร์ชัน4แน่นอน นะครับยาวกว่ารถเวอร์ชัน4แน่นอน นะครับหัวฉีดนะครับ จะติดตั้งอยู่ที่เรือนเร่งนะครับหัวฉีดจะติดตั้งอยู่ที่เรือนเร่งนะครับแล้วก็ ชุด ควบคุมเซ็นเซอร์ นะครับ TPH หรือ MAP ต่างๆนะครับจะมีลักษณะใหญ่นะครับมีปลั๊กสายไฟ5เส้น นะครับในเวอร์ชัน2หรือเวอร์ชัน3นะครับแต่ถ้าเป็นประเภทรถ automatic นะครับ ลักษณะเรือนนะครับเหมือนกันนะครับชุดเซ็นเซอร์นะครับเหมือนกันนะครับลักษณะหัวฉีดนะครับเหมือนกันนะครับแต่ถ้าเป็นรถ automatic ในเวอร์ชัน3นะครับสิ่งที่เขาเพิ่มขึ้นมาก็คือในเรื่องของ ตัว step motor นะครับหรือวาล์วควบคุมอากาศนะครับจะติดอยู่ในรถ automatic รุ่น Click i นะครับในเวอร์ชัน3นะครับแล้วก็ Scoopy นะครับในเวอร์ชัน3นะครับแต่ถ้าเป็นรถเกียร์แล้วนะครับไม่ว่าเวฟ110หรือเวฟ125นะครับเขาจะไม่มีตัว step motor นะครับหรือวาล์วควบคุมเดินเบาอากาศนะครับเขาจะเป็นตัวสกรูปรับอย่างนี้เลยนะครับเป็น manual อย่างนี้เลย นะครับ ถัดมานะครับก็พัฒนาขึ้นมาเป็นเวอร์ชัน4นะครับ สิ่งที่ผมอยากให้ทุกคนวิเคราะห์มากที่สุดก็คือระหว่าง3กับ4นะครับเพราะว่ามีหลายอย่างนะครับที่มันไม่สามารถใช้ด้วยกันได้นะครับเช่นกล่อง ECM นะครับอันดับแรกเลยนะครับทั้งกล่อง ECM ที่ติดรถ standard แล้วก็ กล่อง ECM ของแบรนด์ API เองนะครับไม่สามารถใช้ร่วมกันได้ระหว่างเวอร์ชัน3และเวอร์ชัน4นะครับอ่ะทีนี้เรามาเริ่มวิเคราะห์นะครับว่ารุ่นไหนเป็นเวอร์ชัน4นะครับลักษณะนะครับของเวอร์ชัน4นะครับเราดูที่เรือนก่อนเลย นะครับ ลักษณะเรือนนะครับจะมีความสั้นกว่าเวอร์ชัน3นะครับผมเทียบอย่างนี้ นะครับสั้นกว่ามาก นะครับ หัวฉีดนะครับ จะติดตั้งอยู่ที่ คอลีด นะครับ หรือคอ ID นะครับด้านบนนะครับจะติดตั้งอย่างนี้ นะครับแต่ถ้าเป็นเวอร์ชัน3นะครับอย่างที่ผมเกริ่นไปครั้งแรกนะครับหัวฉีดจะติดอยู่ที่เรือน นะครับหัวฉีดติดอยู่ที่เรือนนะครับให้วิเคราะห์ตามนี้ก่อน นะครับอ่ะทีนี้เวอร์ชัน4นะครับ เรือนจะมีขนาดเล็กสั้น นะครับมีคอลีดเพิ่มขึ้นมานะครับ สองอย่างนี้แตกต่างกันโดยสิ้นเชิงนะครับทั้งด้านในเรื่องของ จำนวนของเซ็นเซอร์ที่ถูกตัดออก นะครับเห็นไหมครับสังเกตได้ว่านะครับชุดเซ็นเซอร์ใหญ่ๆนะครับตรงนี้จะเหลือเล็กนิดเดียวแล้ว นะครับชุดสายไฟ5เส้นนะครับในรถเวอร์ชัน3นะครับพอมาเป็นรถเกียร์เวอร์ชัน4นะครับก็จะเหลือแค่3เส้นนะครับจะคงไว้แค่ เซ็นเซอร์ TPS อย่างเดียว นะครับ ทีนี้นะครับในเรื่องของสกรูเดินเบานะครับถ้าเป็นเวอร์ชัน4นะครับก็จะมีสกรูเดินเบาแบบปรับเป็น manual ได้เลย นะครับ ยกเว้นนะครับ คลิก125นะครับยกเว้นคลิก125นะครับเป็นรถ automatic นะครับ ตัวปรับเดินเบานะครับเขาก็จะเป็นปรับเดินเบาด้วยไฟฟ้านะครับก็คือ step motor นั่นเอง นะครับอันนี้ผมแยกแล้วนะครับทีนี้มันจะมีอีก คือเป็น PCX 150นะครับ PCX 150 New นะครับหรือที่เราเรียกว่า CCX ตัวเตาแก๊สนะครับหรือโฉมใหม่ล่าสุดนะครับตัวนั้นเนี่ยนะครับจะเป็นรถ step 5นะครับ ยังเป็นเรือนยาวเหมือนเดิม นะครับยังเป็นเรือนยาวเหมือนเดิมนะครับและมีตัวควบคุมเซ็นเซอร์ครบเหมือนเวอร์ชัน3นะครับแล้วก็มีตัวควบคุม อากาศไฟฟ้าด้วย นะครับยกเว้น PCX นะครับเพราะว่า PCX เนี่ยนะครับถูกพัฒนาทางด้านฮาร์ดแวร์แล้วก็ซอฟต์แวร์นะครับส่วนในเรื่องของเซ็นเซอร์เนี่ยนะครับถ้าเป็นรถ 150 cc ขึ้นนะครับเซ็นเซอร์ยังใช้ทุกอย่างเยอะเหมือนเดิมนะครับมีทั้ง MAP มีทั้ง IAP เซนเซอร์นะครับจะเป็นในลักษณะนี้นะครับฉะนั้นนะครับสิ่งที่เราต้องจำนะครับสิ่งที่เราต้องควรรู้ไว้นะครับสุดท้ายนะครับผมก็ ฝาก product ใหม่ๆของ API ด้วยนะครับก็จะมีในเรื่องของน้ำยานะครับหรือสเปรย์ทำความสะอาดเรือนลิ้นเร่งนะครับตัวนี้ใช้งานดีนะครับแล้วก็นะครับตัว ดักอากาศนะครับหรือดันรางนะครับอย่างที่เราเรียกกันนะครับของ API นะครับแล้วก็ติดตามข้อมูลข่าวสารใหม่ๆได้ทางเว็บไซต์นะครับหรือนะครับพิมพ์เข้าไปที่ www.apitechonline.com นะครับจะมีข้อมูลข่าวสารใหม่ๆนะครับนวัตกรรมใหม่ๆนะครับอัปเดตข้อมูลงานแข่งขันไม่ว่าจะเป็นทาง Racing นะครับวิบากนะครับแล้วก็ Drag Bike นะครับได้ที่เว็บไซต์ของเราได้เลย สวัสดีครับ